ในวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 12 นาฬิกา ดร.ศินีนาถ อารี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ได้รับมอบหมายจากดร.จอมขวัญนครไทยสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ นำคณะผู้เข้ารับการพัฒนาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 20 ท่าน เข้าศึกษาดูงานด้านการบริหารจัดการภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โดยคณะผู้เข้ารับการพัฒนาได้รับฟังการบรรยายด้านการบริหารจัดการ ความร่วมมือระหว่างกลุ่มต่างๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ จากผู้อำนวยการกลุ่มเพื่อสร้างความเข้าใจภาพรวมของการดำเนินงาน และกลไกการประสานงานภายในหน่วยงานอย่างเป็นระบบ หลังจากกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เสร็จสิ้น นางพัชรีชูมณี ผู้ทรงคุณวุฒิทางการศึกษา อดีตผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ รวมถึงคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการพัฒนา โดยเน้นย้ำถึงบทบาทหน้าที่และกระบวนการทำงานของคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา พร้อมทั้งนำเสนอแนวทางการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมคุณภาพการศึกษาในระดับพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมา นายสุเทพ เปียกบุตร คณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ได้รับมอบหมายหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อการบริหารจัดการของคณะอนุกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ โดยเน้นบทบาทสำคัญในการบริหารงานบุคคล รวมถึงการสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและตอบโจทย์การพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในเวลา 13 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา ดร.ศินีนาถ อารี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ได้รับมอบหมายจากดร.จอมขวัญนครไทยสงฆ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ ให้ทำหน้าที่เป็นผู้นำกระบวนการศึกษาดูงานเชิงปฏิบัติการ โดยผู้เข้ารับการพัฒนาได้เข้าปฏิบัติหน้าที่ในสภาพจริงภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นแบบ เพื่อสัมผัสกระบวนการทำงานจริงของเจ้าหน้าที่ในแต่ละกลุ่มงาน พร้อมทั้งเรียนรู้วิธีการประสานงานและระบบงานที่ใช้ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาระดับพื้นที่ ผู้เข้ารับการพัฒนาได้สังเกตการณ์และมีส่วนร่วมในภารกิจหลักของเขตพื้นที่ อาทิเช่น การตรวจสอบเอกสาร การดำเนินงานด้านบุคคล การจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ การกำกับติดตามสถานศึกษาและการให้บริการประชาชนในรูปแบบ One Stop Service ทำให้เห็นการดำเนินงานอย่างแท้จริง ภายใต้บริบทของเขตพื้นที่ต้นแบบอย่างชัดเจน